สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Watt Chano นะคะ วันนี้จะพาทำข้าวกล่องห่อข้าวไปทำงานอีกแล้วนะคะ จะขอนำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ เป็นข้าวน้ำพริก และก็ไข่ต้มผักต้มเนี่ยค่ะ คือจริงๆแล้วเวลาที่เราทำน้ำพริกเนี่ยนะคะ เราจะทำไว้มันก็จะมีปริมาณเยอะนิดนึงนะ เราก็จะตักแบ่งไว้ แล้วก็ส่วนที่จะเอามาใส่เพิ่มเติม ก็คือวันนี้ใช้ไข่ต้ม ไข่ต้มนี่ก็ง่ายๆนะคะ ไข่ต้ม วันนี้ใช้ไข่เป็ดนะคะ ต้มให้สุก ต้มให้แบบสุกๆเลยนะ ไข่ที่จิ้มน้ำพริกนะ พี่วัดชอบแบบไข่สุกๆ แล้วก็ต้มผักไปด้วย ผักวันนี้เป็นผักต้ม ผัก เป็นผักบุ้งต้มค่ะ ไข่ต้มนะคะเพื่อนๆ ไข่ต้มวันนี้เป็นไข่ ไข่เป็ดค่ะ ปกติก็ใช้ไข่ไก่เนาะ วันนี้มีไข่เป็ด ต้มแล้วมันจะยังไงล่ะ ไข่เป็ดนี่เนื้อมันจะแน่นกว่า ไข่ต้มสุกๆแบบนี้ค่ะ ใช้เป็นไข่ต้มจิ้มน้ำปลาก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ก็คลุกข้าวอย่างนี้เลย แต่วันนี้มีน้ำพริกไปด้วย น้ำพริกปลาทูด้วย แล้วก็ไข่ต้มด้วย อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ น้ำพริกที่เป็นน้ำพริกปลาทูค่ะ ไม่น้อยนะคะเนี่ย คือลองทานดูแล้วเนี่ย บางทีแบบคนจะบ่นว่าเป็นกล่องข้าวน้อยนะ ไม่น้อยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะ อันนี้ก็จะใส่ข้าวเนาะ ใส่ข้าวมาแล้วนะคะ สำหรับน้ำพริกนั้นน่ะ เราใส่กระปุกไว้อย่างนี้นะ นี่เลยค่ะ ข้าวกล่องวันนี้ก็จะมีข้าวน้ำพริกแล้วก็ไข่ต้มผักผักต้มนะคะ ผลไม้ก็จะมีมะละกอสุกค่ะ สำหรับอาหารกลางวันก็จะประมาณแค่นี้ก็พอนะคะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็มะละกอ บรรจุใส่กล่องเก็บความร้อนเก็บความเย็นก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ วิธีทำข้าวกล่องที่ง่ายๆไม่ยุ่งยากแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาหรือมีกับข้าวที่บ้านนะ ก็นำไปทานที่ทำงานได้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เราประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากทีเดียว ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามรับชมนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามารับฟังรับชมก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับประทานอาหาร มีความสุขกับการทำงานนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ